ครับวันนี้ มาซ่อมจักรนะครับ คิมซี่นะครับ คิมซี่ ก็ยังใหม่อยู่นะครับลูกค้า ซื้อเข้ามาได้ ปีฝ่านะครับ เย็บไม่ได้นะครับเย็บแล้วด้ายขาดนะครับ เย็บแล้วด้าย พอขึ้นผ้าหนาแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของ ด้ายขาดนะครับด้ายเป็นขุยๆนะครับก็ เราเคลียร์ให้แล้วนะครับ โรตารี่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น้ำมัน ออกด้าน ด้านหัวนะครับน้ำมันฟุ้งขณะเย็บนะครับเราก็เปลี่ยนซีลนะครับซีลตัวนี้แข็งมากนะครับ ก็มีด้ายเข้าไปอยู่ในใต้ซีลนี้นะครับ เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับอืม ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอ่าเป็นรอยนะครับแล้วก็แอนนะครับ อ่าลักษณะของ แป้นฟันตัวนี้ถ้าแอนนะครับ จะทำให้เกิด ถั่วงอกเราแก้ไม่ไม่ไม่หยุดนะครับเพราะว่า เป็นตุ่มๆนะครับในตัวนี้ยังเป็นน้อยนะครับแอนน้อยนะครับแต่เราต้องเปลี่ยนนะครับถ้าดัดกลับก็ ก็จะมีปัญหาอีกนะครับเพราะว่าตัวรูเข็มเป็นรอยนะครับเนื่องจากเข็มหักมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสนะครับลองเทสให้ลูกค้าดูนะครับว่า เราสามารถเดินหน้าถอยหลังได้สบายมากนะครับ เลยนะครับถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังย้ำได้นะครับเราย้ำได้ เราไม่กล้าเหยียบให้มันแรงกว่านี้นะครับเพราะว่า จากเราเทสนะครับเรายังไม่มีน้ำมันเดินนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะลอง ให้เร็วกว่านี้ได้นะครับแต่ขณะนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับย้ำด้านล่างนะครับนี่ด้านบนนะครับ สบายมากครับ ผ้าอะไรก็เย็บได้นะครับ เราเทสให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ผ้ายืดด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นผ้า ผ้ากางเกงวอร์มนะครับก็เราจะลอง test กางเกงวอร์มให้ลูกค้าดูเลยนะครับว่ามีปัญหา ครับเย็บติดนะครับเกงวอร์มพวกนี้จะเย็บค่อนข้างลำบากนะครับ เย็บไม่ค่อยติดนะครับแต่ว่าตัวนี้เย็บได้แล้วนะครับเย็บได้เท่ากับว่าผ้าทุกชนิดนะครับเราตั้งเผื่อไปให้หมดแล้วนะครับ
มีผลเมื่อตีห้าที่ผ่านมานะคะเบนซิน
ครับก็วันนี้คงจะต้องให้ลูกค้ามารับกลับนะครับเพราะว่าลูกค้าจะ นำไปรีบรีบไปใช้นะครับ
ปรับขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากที่สหรัฐ
ก็เรียบร้อยแล้วครับเช้าวันนี้นะครับ
น้ำมันทั่วโลกลดลง
กิมซี่ครับ
น้ำมันดิบเบาตลาด ไนเม็กซ์ ขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์สี่
เรียบร้อยแล้วครับจะนำให้ลูกค้ามารับคืนนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นเล็กน้อย ห้าสิบ